บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาได้เฮทั่วประเทศถือว่าเป็นข่าวดีแห่งวันเลยนะคะคุณผู้ชม ล่าสุดนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทย พูดถึงเรื่องของการเตรียมข้อมูลทั้งหมด เจ็ด ข้อเสนอเสียงพี่น้องเกษตรกรชาวนา เข้าพบนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสิน และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยนะคะคุณผู้ชม เพื่อที่จะดำเนินการขอรับการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาค่าเก็บเกี่ยว ไร่ละ สองพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารพร้อมๆกัน หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ ล่าสุดนะคะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารจากมติชนออนไลน์ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยได้กล่าวว่าตอนนี้สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยเตรียมเข้าพบนายกรัฐมนตรีเพื่อเจรจา และก็ดำเนินการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนารวมไปถึงการแก้จนด้วย ซึ่งในส่วนของเรื่องนี้นะคะ ได้มีการประสานงานแล้วก็ติดต่อไปที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ไว้แล้ว และตอนนี้รอความชัดเจนแล้วก็รอนายกรัฐมนตรีนะคะ จะระบุวันอีกครั้งหนึ่ง และตอนนี้ได้มีการเตรียมข้อเสนอทั้งหมด เจ็ด ข้อเสนอ ที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนารวมไปถึงสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆด้วยค่ะ เพื่อเจรจานะคะ ให้นำเมล็ดพันธุ์ข้าวใหม่ๆมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเพื่อสร้างคุณภาพของการผลิตข้าวค่ะ และมาตรการที่สี่ก็คือการพักหนี้เกษตรกรจาก สาม ปีถึง ห้า ปีนะคะ แล้วก็เรื่องที่ห้า สวัสดิการของพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่พูดมาอย่างต่อเนื่องเลย คืออยากให้เกษตรกรที่มีอายุครบ หกสิบ ปีค่ะ ได้มีบำนาญเดือนละ สามพัน บาท และเรื่องที่หกค่ะ อยากให้ทางรัฐบาลนะคะ เร่งราคาผลผลิตให้ทางรัฐบาลปรับราคาเป็นกลไกของตลาด และเรื่องที่เจ็ดเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรชาวนาให้ความสำคัญทั่วประเทศค่ะ จะเป็นเรื่องของการเพิ่มนะคะ ในส่วนของการสนับสนุนค่าทำนา ในเรื่องของค่าการเก็บเกี่ยวค่าปรับปรุงค่าบำรุงดินรวมไปถึงสมาคมชาวนา ยังขอค่าเก็บเกี่ยวนะคะ ไร่ละ สองพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หากทำได้นะคะ ก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ ได้มีเงินทำธุรกิจต่อไป แล้วก็ในเรื่องของภาระหนี้ก็จะลดลงค่ะ ทั้งนี้นะคะจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็เป็นเรื่องดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศค่ะ นอกจากนี้นะคะ ชาวนายังได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ จึงอยากให้ทางรัฐบาลหาโครงการช่วยเหลือสนับสนุนผลผลิต อาจตั้งเป็นราคาเพดานเลย เพราะว่าที่ผ่านมามีโครงการจำนำข้าวโครงการประกันรายได้ เพื่อป้องกันพ่อค้าแม่ค้ามารับผลผลิตต่อเกษตรกร โดยกดราคาในส่วนของตลาดนั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดส่วนวันเวลาที่จะเข้าพบ เดี๋ยวจะมีการติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันอีกครั้งหนึ่งร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะ